รวมเรื่องหลอน อี พี หนึ่ง
เรื่องปอบผีฟ้า ในบางหมู่บ้าน มีความเชื่อเรื่องปอบผีฟ้า บางคนบอกว่าคือผู้หญิงที่รับวิชาเพื่อรักษาคน แต่บางคนบอกว่าถ้าวิชานั้นผิดทาง มันจะเลือกร่างใหม่เอง มีบ้านไม้หลังหนึ่ง ที่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง จะมีเสียงรำดังออกมา ชาวบ้านเห็นหญิงวัยกลางคน แต่งชุดนางรำทาหน้าขาว เล็บยาวผิดปกติ เธอรำอยู่หน้าหิ้งบวงสรวง ทั้งที่ในบ้านไม่มีใครอยู่ คืนหนึ่ง เด็กหนุ่มในหมู่บ้านแอบมองผ่านหน้าต่าง เขาเห็นเธอรำ ช้า ผิดจังหวะ จนกระทั่งเธอหยุด แล้วหันหน้ามามองเขา ทั้งที่เขายืนอยู่ด้านหลังเธอ วันรุ่งขึ้นไม่มีใครเห็นเด็กหนุ่มคนนั้นอีกเลย และคืนนั้น ชาวบ้านเห็นหญิงรำคนนั้นรำอยู่เหมือนเดิม แต่รูปร่างดูคล้ายเด็กหนุ่มคนนั้นมากขึ้นทุกที แล้วคุณล่ะ ถ้าได้ยินเสียงรำกลางดึก คุณจะกล้าแอบดูไหม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้และกดติดตามเดอะหลอน เพราะบางพิธีไม่ได้ต้องการแค่เครื่องบวงสรวง แต่มันอาจต้องการตัวคุณด้วย ในหลายหมู่บ้าน มักมีศาลตาปู่ ตั้งอยู่เงียบๆริมทาง ผู้ใหญ่ชอบเตือนเสมอว่า ผ่านไปให้ไหว้ อย่าพูดลบหลู่ แต่มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อ คืนหนึ่ง พวกเขาขี่รถผ่านศาลตาปู่ แล้วหัวเราะพูดเล่นว่า ถ้ามีจริงก็ออกมาสิ คืนนั้นเอง หนึ่งในกลุ่มได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้าน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ คืนต่อมาเขาเริ่มฝันซ้ำๆ เห็นชายแก่คนหนึ่ง ยืนมองอยู่หน้าประตูบ้าน จนคืนที่สาม เขาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงเคาะหน้าต่าง ช้าๆ สามครั้ง เมื่อเปิดผ้าม่านดู ไม่มีใครอยู่ แต่ที่พื้นหน้าบ้านมีธูปปักอยู่หนึ่งดอกกำลังไหม้เอง ตั้งแต่วันนั้นไม่มีใครในกลุ่มนั้นกล้าขี่รถผ่านศาลตาปู่อีกเลย แล้วคุณล่ะ ถ้าต้องเดินผ่านศาลร้างตอนกลางคืน คุณจะยกมือไหว้ หรือเดินผ่านเฉยๆ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน เพราะบางที่ต่อให้คุณไม่เชื่อ เขาก็ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ
หลายคนเชื่อว่าเหรียญครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มครองและเปิดทางชีวิต แต่มีคำเตือนโบราณข้อหนึ่ง ห้ามบ่นแล้วลืมแก้ มีชายคนหนึ่งก่อนเข้าผ่าตัดใหญ่ เขาบนกับเหรียญที่ห้อยคอว่า ถ้ารอดจะกลับไปแก้บนทันที การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี ชีวิตเขากลับมาปกติ แต่เขาลืมคำที่พูดไว้คืนนั้น หลังจากนั้นไม่นาน เขาเริ่มฝันซ้ำๆ เห็นพระรูปเดิมยืนเงียบๆ ไม่พูดอะไร จนคืนหนึ่ง เหรียญที่ห้อยคออยู่หล่นลงพื้นเองทั้งที่สายยังไม่ขาด คนเฒ่าบอกว่า ของศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยทวงเสียงดัง แต่จะทวงด้วยสัญญาณ แล้วคุณล่ะ เคยบนอะไรไว้แล้วลืมหรือเปล่า ถ้าเชื่อในเรื่องนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน เพราะบางคำพูด สิ่งที่มองไม่เห็น อาจได้ยินเสมอ ในความเชื่อของไทย นรกไม่ใช่แค่สถานที่ลงโทษหลังความตาย แต่บางครั้งมันอาจส่งสัญญาณขึ้นมาก่อน มีพระรูปหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่งตอนนั่งสมาธิ ท่านได้ยินเสียงครางดังมาจากใต้พื้นกุฏิ ตอนแรกคิดว่าเป็นสัตว์ แต่เสียงนั้นเหมือนคนหลายคนร้องพร้อมกัน คืนต่อมา พื้นดินใต้กุฏิร้อนผิดปกติ เหมือนมีไฟอยู่ลึกลงไปข้างล่าง และในคืนที่สามท่านได้ยินเสียงกระซิบใกล้หูว่า ยังไม่ถึงเวลา แต่ใกล้แล้ว คนโบราณเชื่อว่า ถ้าใครได้ยินเสียงจากที่ต่ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่ อย่าก้มลงมอง และอย่าพยายามฟังให้ชัด เพราะบางเสียงไม่ได้อยากให้คุณได้ยิน แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงแปลกๆตอนอยู่คนเดียวไหม ถ้าอ่านมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน เพราะบางเรื่องอาจไม่ควรถูกเล่าในที่สว่าง ในหลายหมู่บ้านของไทย ถ้าคุณเห็นผ้ายันผูกอยู่หน้าประตูบ้านใคร ผู้เฒ่ามักเตือนเสมอว่า อย่าแตะต้องมันเด็ดขาด เพราะบางบ้านไม่ได้แขวนไว้เพื่อกันผีเข้า แต่แขวนไว้เพื่อกันบางอย่างไม่ให้ออกมา มีเรื่องเล่าว่า ชายคนหนึ่งย้ายเข้าไปอยู่บ้านเก่าที่ถูกทิ้งมาหลายปี หน้าประตูมีผ้ายันเก่าผืนหนึ่ง สีซีดจนแทบอ่านไม่ออก เขาคิดว่าเป็นของงมงาย จึงแกะมันออกแล้วโยนทิ้งถังขยะ คืนนั้น เขาได้ยินเสียงคนเดินในบ้านทั้งที่อยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าเดินช้าๆ จากหลังบ้าน เข้ามาหยุดตรงหน้าห้องนอน เช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านเห็นผ้ายันผืนเดิมถูกผูกกลับไว้ที่ประตูอีกครั้ง แต่คราวนี้มันมีคราบบางอย่าง เหมือนรอยมือเปื้อนอยู่เต็มผืน และตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครเห็นชายคนนั้นเปิดประตูออกมาจากบ้านอีกเลย คนโบราณเชื่อว่าเขี้ยวหมูป่าไม่ใช่แค่เครื่องรางธรรมดา บางชิ้นผ่านพิธีปลุกเสกให้ช่วยคุ้มครองเจ้าของและเรียกโชคลาภ แต่มีคำเตือนอยู่ข้อหนึ่งที่คนขายส่วนใหญ่ไม่เคยบอก ถ้าเจ้าของไม่ถูกกับของ ชีวิตจะเริ่มฝันแปลกๆ ซ้ำๆ มีชายคนหนึ่งได้เขี้ยวหมูป่ามา หลังจากนั้นไม่นาน เขาฝันเห็นหมูป่าวิ่งวนรอบตัวทุกคืน จนวันหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าสร้อยที่แขวนไว้ที่คอ หมุนกลับด้านเอง ตั้งแต่นั้นเขารีบเอาไปคืนทันที เพราะคนเฒ่าคนแก่บอกว่า ของบางอย่างไม่ได้เลือกเจ้าของ แต่เป็นของที่เลือกคนเอง แล้วคุณล่ะ เคยมีของขลังอะไรที่รู้สึกแปลกตั้งแต่ได้มาครั้งแรกไหม ถ้าเคยเจอเรื่องแบบนี้ กดหัวใจไว้ แล้วพิมพ์เล่าไว้ด้านล่าง และกดติดตามเดอะหลอน คืนนี้อาจมีเรื่องใหม่ที่คุณไม่เคยรู้
คนโบราณบางพื้นที่เชื่อว่ากระจกในห้องนอนไม่ควรหันตรงกับเตียง เพราะเขาเชื่อว่ากระจกบางบานไม่ได้สะท้อนแค่คนในห้อง มีผู้หญิงคนหนึ่งย้ายเข้าบ้านใหม่ได้ไม่กี่วัน เธอสังเกตว่าทุกครั้งที่ลุกไปปิดไฟก่อนนอน เงาในกระจกจะขยับช้ากว่าเธอเล็กน้อย ตอนแรกเธอคิดว่าตาฝาด จนคืนหนึ่ง เธอเห็นเงาคนยืนอยู่ด้านหลังในกระจก ทั้งที่ในห้องไม่มีใคร วันรุ่งขึ้น เธอเอาผ้ามาคลุมกระจกไว้ทันที เพราะคนเฒ่าคนแก่เตือนว่า ถ้าวันไหนเงาในกระจกเริ่มขยับเอง อย่าพยายามหันไปดูด้านหลัง แล้วคุณล่ะ เคยรู้สึกไหมว่า กระจกบางบานเหมือนมีคนมองกลับมา ถ้าเคยกดหัวใจไว้และกดติดตามเดอะหลอน คืนนี้คุณอาจลองสังเกตกระจกในห้องตัวเองดูอีกครั้ง ทุกปีในวันตรุษจีน หลายบ้านจะจุดธูปไหว้บรรพบุรุษ เพื่อขอพรให้ชีวิตราบรื่น แต่มีคำเตือนโบราณข้อหนึ่งที่คนรุ่นใหม่มักไม่เชื่อ อย่าจุดธูปเล่น ถ้าไม่ได้ตั้งใจไหว้จริง มีชายคนหนึ่ง เขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย วันตรุษจีนปีหนึ่ง เขาจุดธูปเล่นในห้อง แล้วพูดขำๆว่า ถ้ามีจริงก็มาให้เห็นหน่อย คืนนั้นเอง ตอนเขากำลังจะนอน ได้กลิ่นธูปลอยเข้ามาในห้องอีกครั้ง ทั้งที่ธูปดับไปนานแล้ว และเมื่อหันไปดูที่โต๊ะ เขาเห็นธูปสามดอก ถูกปักเพิ่มขึ้นมาเอง ตั้งแต่นั้นเขาไม่เคยจุดธูปเล่นอีกเลย แล้วคุณล่ะ เคยลองท้าทายอะไรที่มองไม่เห็นไหม ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดินหลอน เพราะบางสิ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อ แต่มันอาจได้ยินเสมอ วันตรุษจีน หลายคนเชื่อว่า อั่งเปา คือเงินมงคล แต่มีความเชื่อหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง อั่งเปาที่ตกอยู่กลางทาง อย่าเก็บถ้าไม่รู้ที่มา มีชายคนหนึ่ง เดินกลับบ้านตอนดึก เห็นซองแดงตกอยู่ใต้ไฟถนน เขาหัวเราะและพูดว่า ของฟรี ใครจะไม่เอา คืนนั้นเองเขาได้ยินเสียงคนเดินตามหลัง ทั้งที่ถนนว่างเปล่า และทุกครั้งที่เขาหยุด เสียงนั้นก็หยุดตาม จนเขาเปิดซองดู ข้างในไม่มีเงิน มีแค่กระดาษขาวแผ่นหนึ่ง เขียนคำเดียวว่า คืนมา แล้วคุณล่ะ ถ้าเจออั่งเปาตกอยู่ตรงหน้า คุณจะเก็บไหม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตาม เดอะหลอน เพราะบางอย่างอาจกำลังรอให้คุณก้มลงเก็บมันอยู่
ผู้ชายคนหนึ่ง นั่งเล่นมือถืออยู่คนเดียวในห้อง จู่ๆก็มีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมา เป็นข้อความจากเพื่อนสนิทที่พิมพ์ว่า ข้างหลังมึงอะใคร เขาหัวเราะ คิดว่าเพื่อนแกล้ง จึงพิมพ์กลับไปว่า ไม่มีใครอยู่คนเดียว ไม่ถึงสองวินาที เพื่อนส่งรูปกลับมา เป็นภาพหน้าจอวิดีโอคอลที่เขาไม่ได้กดรับ ในภาพนั้น มีเงาคนสูงๆยืนชิดอยู่ด้านหลังเขา ใกล้จนแทบแนบติด และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ตอนเขาค่อยๆหันกลับไป ห้องทั้งห้อง ว่างเปล่า แต่ในมือถือข้อความล่าสุดเด้งขึ้นอีกครั้งว่า ตอนนี้มันรู้แล้วนะ ว่ามึงเห็นมัน แล้วคุณล่ะ ถ้ามีคนทักว่าข้างหลังคุณมีใคร คุณจะรีบหันไหม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน คืนนี้อย่าลืมเช็คข้างหลังคุณอีกครั้ง มีผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งเสียแฟนไปจากอุบัติเหตุ คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เพราะยังคิดถึงเธอ เวลาตีสามสามนาที โทรศัพท์เขาดังขึ้น ชื่อบนหน้าจอคือ ตัวเอง ซึ่งเป็นชื่อที่แฟนเขาเคยตั้งไว้ แต่ปัญหาคือ เบอร์นั้นถูกยกเลิกไปแล้ว ตั้งแต่วันที่เธอเสียชีวิต เขาลังเล แต่สุดท้ายก็กดรับ ปลายสายเงียบ ก่อนจะมีเสียงเบาๆพูดว่า คิดถึงเหรอ เขาตัวแข็ง เพราะเสียงนั้นคือเสียงของแฟนเขา เขารีบถามว่า นี่ใคร ปลายสายหัวเราะเบาๆ แล้วตอบกลับว่า ฉันยังอยู่ในห้องนี้ไง หันหลังมาสิ เขาค่อยๆหันกลับไป แล้วเห็นเงาคนยืนอยู่หลังเขาจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขากลัวที่สุดคือ โทรศัพท์ในมือยังคงแนบอยู่กับหูเขา และเสียงปลายสายพูดว่า ตอนนี้เห็นฉันหรือยัง แล้วคุณล่ะ ถ้าเบอร์คนที่เสียไปแล้ว โทรหาคุณตอนตีสาม คุณจะรับไหม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน เพราะบางสายอาจไม่ได้โทรมาจากโลกของเรา หลายคนคงเคยโดนผู้ใหญ่เตือนว่า อย่าผิวปากตอนกลางคืน บางคนบอกว่ามันคือการเรียกผี แต่ในความจริงมีคำอธิบายที่น่าสนใจกว่านั้น สมัยก่อนหมู่บ้านยังไม่มีไฟถนน ถ้าใครส่งเสียงผิวปากตอนดึก อาจทำให้โจรหรือสัตว์ป่ารู้ตำแหน่งได้ ผู้ใหญ่จึงใช้เรื่องผีเป็นเครื่องมือสอนลูกหลานให้ระวังตัวตอนกลางคืน แต่ถึงอย่างนั้นหลายคนก็ยังยืนยันว่า บางครั้งตอนที่คุณผิวปากเล่นๆคนเดียว เสียงที่ตอบกลับมาอาจไม่ใช่เสียงสะท้อนของคุณ เพราะบางทีมันดังช้ากว่าเดิม เหมือนมีใครผิวตอบ แล้วคุณล่ะ เคยผิวปากตอนกลางคืนไหม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตามเดอะหลอน เพราะความเชื่อบางอย่างอาจมีเหตุผลและมีบางอย่างซ่อนอยู่พร้อมกัน ถ้าคุณฟังเรื่องนี้ ลองมองดูตู้เสื้อผ้าในห้องคุณสักครั้ง มีผู้หญิงคนหนึ่งย้ายเข้ามาห้องเช่าใหม่ คืนแรก เธอสังเกตว่าประตูตู้เสื้อผ้าเปิดเองเล็กน้อย เธอคิดว่าคงเป็นเพราะลม คืนที่สอง เธอปิดตู้ให้แน่น แต่ตอนเช้ามันเปิดอีก คืนที่สาม เธอได้ยินเสียงเหมือนมีใครขยับเสื้อผ้าด้านใน เธอเริ่มกลัว แต่ยังไม่กล้าเปิดดู จนคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจเปิดตู้ดูให้รู้เรื่อง ข้างในไม่มีอะไรเลย แต่ทันทีที่เธอหันหลังเดินกลับ เธอได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากด้านหลังว่า ปิดทำไม ฉันยังอยู่ แล้วคุณล่ะ คืนนี้ตู้เสื้อผ้าคุณปิดสนิทดีหรือยัง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ กดหัวใจไว้ และกดติดตาม เดอะหลอน เพราะบางห้อง คนที่อยู่ก่อนคุณอาจยังไม่ได้ย้าย